ไปดูความเคลื่อนไหวของเทคบอลชิงแชมป์ประเทศไทยกันบ้างนะครับพลเรือเอกรณชัยมัญชุสุนทรกุลครับนายกสมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทยแถลงข่าวการแข่งขันเทคบอลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่
ค่ะ
3 ประจำปีนี้ครับก็ถือว่าเป็นการรวบรวมนักกีฬาเทคบอลที่ดีที่สุดจากทุกภูมิภาคของไทยมาชิงชัยหาผู้ชนะโดยแฟนๆจะได้รับชมการแข่งขันที่สนุกสนานนะครับและก็นักกีฬาที่สร้างผลงานที่ดีหรือว่าคว้าแชมป์ในประเภทต่างๆจะได้รับการคิดคะแนนของสมาคมเทคบอลแห่งประเทศไทยไปร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติที่ได้รับรองจากสหพันธ์เทคบอลนานาชาติด้วยเพราะนั้นนี่ถือว่าเป็นเวทีให้โชว์ฝีมือและส่งผลต่อการยกระดับมาตรฐานเทคบอลของไทยและเฟ้นหานักกีฬาที่มีพรสวรรค์พัฒนาไปสู่ทีมชาติครับ
การแข่งขันในครั้งนี้นั้นเราจะมีการสะสมคะแนนที่สำคัญนะฮะ สะสมคะแนนเพื่ออะไรเพื่อว่าหนึ่งในโอกาสต่อไปเราแข่งขันส่งแข่งขันชิงชนะเลิศระหว่างนานาชาติเนี่ยใช้คะแนน ranking นะครับก็คือคะแนนสะสมถ้าเกิดไม่มีตรงนี้ส่งยากนะครับทางสหพันธ์จะไม่มีการพิจารณาให้นะเหมือนที่ผ่านมา2ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันที่สเปนหรือว่าแข่งขันที่เวียดนามนะครับเราใช้ ranking ทั้งหมดถ้าไม่มี ranking นี่จะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้มีโอกาสดีนะครับแล้วก็ นักกีฬาทั่วประเทศได้มีการฝึกซ้อมผมดูแล้วฮะนักกีฬาทั้งหมดนั้น ถ้าดีนะครับเราก็จะนำเก็บมาเป็นข้อมูลในการที่จะเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยต่อไปสำหรับ คนเดิมหรือคนที่เคยเล่นแล้วก็จะเป็นการพัฒนาฝีมือของตัวเองขึ้นไป
ก็
เมื่อเช้านี้คุณไปเป็นพิธีกรงานแถลงข่าวมาด้วย
ใช่ค่ะ <laughs> ได้นะคะ เห็นไหมคะ เสื้อลายนะคะก็
อ๋อคนนี้เอง
งานนี้พิธีกรเขาสวยเป็นพิเศษ
ครับผม
<laughs> ก็สำหรับการแข่งขันเทคบอลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 3 ประจำปี 2567 นี้นะคะ จัดชิงชัยทั้งสิ้น 5 ประเภทค่ะ ประกอบไปด้วยชายเดี่ยว หญิงเดี่ยว ชายคู่หญิงคู่ และประเภทคู่ผสมนะคะ จะแข่งขันการระหว่างวันที่ 4-7 กรกฎาคมนี้ที่ลานอเนกประสงค์การกีฬาแห่งประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ 10ถึงตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะ ก็เข้าชมฟรีนะคะสำหรับแฟนๆกีฬาชนิดนี้เป็นกีฬาที่ตื่นเต้นเร้าใจค่ะ